อ้าวสวัสดีครับเด
ไหนอ่ะ
อ๋อเดมา
เห็นลงเห็นลง ได้
ได้ของมาใหม่
ได้ได้
เดี๋ยวนะ
โอ้โห
เอานี้เอานี้ของ
นี่ทองคำอะไรเยอะแยะทั้งหมดเลยพี่
เออเอาของใหม่ดีกว่านี่ของเด็ด
นี่บล็อกอะไรพี่
ลาแตกดิ นิยมสุดแล้ว สวยด้วย
อืม
ดูของใหม่ดีกว่า
นี่ครับนี่ทองเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณสิบสี่กรัมนะเก้าสิบ
เท่าไหร่เนี่ยพี่
เอาเดย์สักแสนสองได้ไหมล่ะไม่แพงหรอกแบ่งไปแบ่งแบ่งไปทำกิน
โอ้โห
อะไรบาง
โอเคนะผิวสวยนะ ผิวสวยดิ
ๆอุ้ยผิวบ้านเชียงน่ะ
จมูกร้อยอยู่นะ
อืม
เก้าหมื่นนะ
อุ้ยต่อลึกอ่ะ
ไม่ลึกหรอกพี่
กำไรนิดเดียว สิบเอ็ดได้ไหมเราให้หน่อยนึง
เก้าสิบห้านะพี่พงษ์ เก้าสิบห้า
หายากนะเด
กำลังดีผมก็อ่านขาแสนนิด
แสนห้าพันได้ไหมเอา กำไรนิดเดียว เนาะเดี๋ยวหลังไม่ไรแบ่งอีก
ไม่ข้ามแสนนะพี่ ไม่ข้ามแสนโอเค
เอางี้เอางี้
ซื้อละ
ไม่ข้ามมันขายไม่ได้เอาแสนเดียวนะ
เพชร
แบ่งแบ่งกันแบ่งกันเดมีทาง
แสนหนึ่ง
อืมแบ่งไปเถอะแค่ตลับก็เท่าไหร่แล้วสี่หมื่นกว่าค่าถูกจะตาย ไปหาไหนสภาพเนี้ย จบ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 
ทองเก้าสิบอ่ะพี่
อืมจบจบจบอืม
แสนหนึ่ง
เอาไปเถอะอืมแบ่งให้
โอเคเดี๋ยวผมผมเดินเงินมาให้แล้วกัน
โอเคโอเค
โอเคครับ
เงินสดนะ
โอ้พี่ผมงี้มันต้องขายได้แสนห้าป่ะเนี่ยพี่
เฮ้ย
<laughs>
<laughs>